Buzz Lightyear Mission Log, Stardate three nine oh one.
วันนี้นะครับเรามาพูดถึงแอนิเมชันเรื่อง Buzz Lightyear Buzz Lightyear ก็ไม่สิ ชื่อเรื่องว่าชื่อ Lightyear เฉยๆเนาะแล้วคราวนี้มันก็เลยแบบว่าตัวละครตัวเอกที่ชื่อ Buzz นามสกุล Lightyear อะไรประมาณนี้ สิ่งที่เราจะมาพูดถึงก่อนเลยอ่ะเออมันไม่ใช่เรื่องของการรีวิวโดยตรงเออตอนเนี้ยเราจะมาพูดถึงแบบว่าต้นกำเนิดของตัวละคร Buzz เลย คือตัวละคร Buzz เนี่ยเขาเป็นตัวละครจาก Toy Story ใช่ไหมอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือเป็นตัวละครแบบว่านักบินอวกาศเป็นของเล่นนักบินอวกาศ แล้วก็ของเล่นชิ้นโปรดชิ้นใหม่ของแอนดี้แทนวูดดี้เออทำให้แบบว่าเกิดเป็นเรื่องราวการผจญภัยแย่งความรักอะไรกันว่าไป แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยความที่ว่าตัวบัสเนี่ยมันไม่รู้ตัวใช่ไหมล่ะว่าตัวเองเป็นของเล่น มันนึกว่าตัวเองเป็นนักบินอวกาศจริงๆ จะมี act ท่าแบบพวกนักบินอวกาศ แบบพวก Space Ranger อะไรพวกนั้นเลยประมาณนั้นคือเป็นแบบว่าเหมือนกับเสน่ห์ของตัวละครนี้ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะมีเกร็ดเล็กน้อยๆที่อยากให้รู้กันครับผมก็คือเรื่องของ original ของตัวละครใน Toy Story ก็คือตัวบัสกับวูดดี้ตัวบัสเนี่ยก่อนหน้านี้เขาไม่ได้อ่านักบินอวกาศ ตอนแรกเนี่ยทีมงานเนี่ยเขาออกแบบให้บัสเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่เรียกว่า Tin Toy Tin Toy คืออะไร Tin Toy คือแบบว่าเป็นเหมือนกับเป็นหุ่นกระบอกเออเป็นพวกหุ่นไขลานอะไรประมาณนี้นะเออแล้วมันก็แบบว่าจะมีลักษณะเนี่ยคล้ายๆ กับเป็นแบบพวกดุริยางค์เป็นหุ่นที่แบบว่าไขลานแล้วก็จะแบบว่าตีฉาบแปะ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 อ่านึกนึกภาพออกกันเนาะก็เจ้าตัวนี้นะผมตัวนี้นี่คือจะเป็นแบบว่า Tin Toy ก็คือตัวบัสเนี่ยเออในตอนแรกเลย แล้วก็จะมีตัวนี้อีกครับตัวนี้นี่คืออ่าวูดดี้เออตอนแรกวูดดี้เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นตัวละครแบบว่าคาวบอยอะไรพวกนี้เขาถูกออกแบบมาให้เป็นแบบว่าเหมือนพวกหุ่นเชิดซะมากกว่า เออ เป็นหุ่นเชิดหุ่นกระบอกอะไรพวกนี้ เหมือนกับพินอคกิโอ เออ คล้ายๆกับตัวพินอคกิโอเลย อ่า ดีไซน์ก็จะมาประมาณนี้ผม อันนี้คือแบบว่าเป็นร่างแรกเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาเลยแบบเริ่มคิดว่า เอ๊ะ มัน มันดูโบราณเกินไปหรือเปล่า เออ มันรู้สึกว่า เอ๊ะไอของเล่นแบบนี้มันแบบว่า เออ เก่าเกินไปหรือเปล่า เอ๊ะทำไมวูดดี้ทำไมแอนดี้เนี่ยจะต้องมาเผอไอของเล่นพวกนี้ด้วยอะไรประมาณนั้น ก็เลยแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนตัวละครไปนิดหน่อยผมก็คือเปลี่ยนจากตัววูดดี้ เอ๊ะเหมือนหุ่นเชิดหุ่นกระบอกอะไรพวกนี้ก็ให้กลายเป็นหุ่นคาวบอย เออ เป็นตุ๊กตาคาวบอย แล้วคราวนี้ก็เปลี่ยนตัวบัสเนี่ยให้กลายเป็นแบบว่าหุ่นนักบินอวกาศ ตอนแรกนะก็แบบว่าน่ารักพอสมควร เออ ก็คืออย่างที่เห็นนะครับ นี่นี่คือวูดดี้ในเวอร์ชันที่เป็นแบบว่าคาวบอยเลยนะ แต่ว่าตัวบัสเนี่ยก็แบบยังมีความแบบเป็นตัวเล็กอยู่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงแบบว่าสร้างตัวละครให้แบบว่าบัสเนี่ยมีมีความที่แบบเป็นตัวเล็กกว่าวูดดี้ ซึ่งในเวอร์ชันปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่นะ อ่า สเกลเนี่ยจะห่างกันไม่มากเท่านั้นเอง นี่คือรูปของบัสไลเยียกับวูดดี้ที่เราแบบคุ้นเคยกัน ก็จะมีแบบว่าดี้เนี่ยเป็นคาวบอย แล้วก็บัสไลเยียที่แบบว่าอ่านักบินอวกาศที่แบบว่าจะขี้เก๊กเลย เออแบบว่า Star Command ตอบด้วยอะไรประมาณนี้ มันก็จะเป็นแบบว่าเป็น character ที่เราคุ้นเคยกัน แล้วก็ตอนเนี้ยเออที่มาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Lightyear เนี่ยเป็นหนังที่เรียกได้ว่า inspiration เป็น inspiration ที่ทำให้เกิดตัวละครบัสไลเยียขึ้นมา เพราะว่าตามพล็อตเรื่องที่เขาแบบว่าโปรยมาเลยในหนังเนี่ยก็คือแอนดี้เนี่ยได้ไปเข้าไปดูหนังเรื่องนึง แล้วหนังเรื่องนั้นน่ะมันกลายเป็นหนังเรื่องโปรดของเขาเป็นหนังที่เขาแบบเขาชอบมากเลย เขาชอบจนต้องไปซื้อของเล่นมาเล่นเออก็คือก็เลยจะได้มาเป็นเจ้าบัสไลเยียเวอร์ชันนี้อืมก็คือเป็นแบบว่าเป็นเวอร์ชันที่เขาเรียกว่าเป็นหนังในตอนนั้นเออเป็นหนังที่ทำให้แบบว่า อ่าเขาเรียกแอนดี้เนี่ยอยากจะได้ของเล่นเออตัวบัสไลเยียคราวเนี้ยเรื่องที่เราจะมาคุยกันก็คือไอ้หนังเรื่องนี้อ่ะมันเจ๋งเออมันเจ๋งขนาดที่แบบว่าเฮ้ยแอนดี้จะต้องหาของเล่นมาเล่นแอนดี้จะต้องได้มันมาในครอบครอง จะต้องแบบว่าดึงดูดความสนใจทำให้แบบหลงรักมันหัวปักหัวปั๊มมากซะยิ่งกว่าวูดดี้อีกแล้วเหรออะไรประมาณนี้อ่าก็คือวันนี้เราจะเริ่มจากภาพยนตร์เรื่อง Lightyear โอเค เรามาพูดถึงข้อมูลกันนะครับ Lightyear นะครับเป็นเป็นหนังที่เหมือนจะเป็นแบบ spin-off จาก Toy Story อ่าแต่ถึงอย่างไรอย่างนั้นอ่ะมันก็ยังเป็นแบบว่าเหมือนเป็นหนังเดี่ยว คือตอนประกาศออกมาเขาบอกว่าจะมีหนังเดี่ยวของตัวละครบัสไลเยียนะเออซึ่งทำให้แบบว่าหลายคนเนี่ยเขาแปลกใจมากว่าเอ๊ะทำไมต้องมีหนังเดี่ยวของบัสไลเยียด้วยเออแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบได้ตามดู Toy Story ทุกภาคนะก็จะรู้ว่าตอนจบอืมตอนจบของแบบว่าภาคล่าสุดภาคห้าเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือจะเป็นแบบว่าอ่าวูดดี้เออกับเพื่อนๆเนี่ยได้ทำการแยกทางกันวูดดี้เนี่ยไปอยู่กับกลุ่มเออเป็นกลุ่มแบบว่าช่วยเหลือของเล่นอะไรประมาณนั้นเออช่วยเหลือของเล่นที่แบบถูกทอดทิ้งอืมส่วนทางบัสเนี่ยบัสก็คือจะยังอยู่กับมอลลี่อยู่ก็คือแบบว่ายังคอยดูแลเพื่อนๆอยู่ก็เลยทำให้ตัวละครเนี้ยแยกจากกันเลยทำให้หลายคนเนี่ยคิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าทำหนังบัสเนี่ยแสดงว่าจะต้องเล่าเรื่อง Toy Story เออก็คือในเวอร์ชั่นของที่เป็นผู้นำกลุ่มแล้วใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้วูดดี้เป็นผู้นำกลุ่มมาตลอดเลย แต่ว่าผลที่ออกมาก็คือไม่ใช่ครับผมอ่ะเขาเป็นการแบบว่าพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งอ่าอย่างที่บอกไปว่าเป็นหนังที่ทำให้แอนดี้เนี่ยอยากได้ของเล่นบัสไลเยียถ้าเกิดว่าใครยังไม่ทราบนะครับผมก็อย่าลืมครับผมช่อง Will Film Studio ผ่านทางช่องทาง YouTube Facebook Instagram และก็ TikTok นั่นเองครับผมอ่าก็อย่าลืมมาเจอกันทุกวันจันทร์เวลา หกโมงเย็นกับรายการ Now Showing ครับ ครับผมแล้วก็โอ๊ต Now Showing ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น